บอกความเป็นตัวเองจากราศีเกิด สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะพาทุกคนค่ะมาทำความรู้จักตัวเองกันค่ะ เรามาดูนะคะว่านิสัยของคนเราเนี่ยตามราศีที่เกิดนะคะจะเป็นอะไรกันบ้าง โดยราศีนะคะก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 12 ราศีค่ะ เรานับนะคะแล้วก็ดูจากกลุ่มดาวที่อยู่บนท้องฟ้านี่แหละค่ะ ตามหลักโหราศาสตร์นะคะจะแบ่ง กลุ่มดาวนะคะแบ่งราศีเนี่ยออกเป็นทั้งหมด 12 ช่วง 12 ราศี ช่วงเวลานะคะตามการโคจรของดวงอาทิตย์ค่ะ ดวงอาทิตย์นะคะเป็นศูนย์กลางของระบบสุริยะนะคะ โดยเขาค่ะจะโคจรผ่านกลุ่มดาวนะคะที่อยู่บนท้องฟ้าเนี่ยแล้วจะอยู่นะคะแล้วก็โคจรหมุนผ่านกลุ่มดาวนั้นๆก็จะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ 30 วันหรือ 1 เดือนค่ะ จึงกลายมาเป็น 12 ราศีแบบที่เรารู้จักกันนะคะและในวันนี้ค่ะเราก็จะพาทุกคนนะคะมาฟังกันค่ะว่าแต่ละราศีเนี่ยเขามีความเป็นตัวเอง มีความเป็นตัวตนของตัวเองอย่างไรกันบ้างไปเริ่มกันเลยค่ะ ราศีแรกนะคะก็คือราศีเมษค่ะ หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 13 เมษายนถึงวันที่ 13 พฤษภาคมค่ะ ชาวราศีเมษนะคะจะไม่ค่อยอยู่ในกฎระเบียบสักเท่าไหร่ค่ะ มักจะทำอะไรตามใจตัวเองมากกว่า แต่ก็เป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ค่ะ มีจินตนาการที่กว้างไกลนะคะ เป็นคนที่ช่างคิดค่ะ ช่างคิด ช่างหา ช่างทำนะคะ แม้ว่าชาวราศีเมษจะไม่ค่อยสนใจหรือว่าใส่ใจนะคะในเรื่องของการเรียนสักเท่าไหร่ แต่ว่าหากที่จะต้องลงมือทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้ว ก็จะทุ่มเท ทุ่มกำลัง ทุ่มกายลงไปสุดตัวเลยทีเดียวค่ะ ค่อนข้างเป็นตัวของตัวเองที่หนักแล้วก็สูงมากๆนะคะ ไม่ค่อยจะอยู่ในกรอบ ไม่ชอบให้ใครมาบังคับ ดังนั้นชาวราศีเมษจึงควรที่จะควบคุมตัวเองนะคะ อย่าปล่อยอะไรตามใจไปเสียหมดทุกอย่างค่ะ ราศีที่2นะคะก็คือราศีพฤษภหรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 14 พฤษภาคม ถึงวันที่ 13 มิถุนายนค่ะ ชาวราศีพฤษภนะคะเป็นคนค่อนข้างขยันไว้ใจได้ เป็นคนที่ชอบจะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่เสมอค่ะ แม้ว่าจะพูดจาไม่เข้าหูคนมากนักนะคะ แต่ก็เป็นที่ไว้วางใจของเพื่อนๆ สามารถที่จะเป็นหัวหน้าห้องที่ดีได้ค่ะ ชาวราศีนี้นะคะมีสไตล์การอ่านหนังสือ มีการเรียนนะคะ การทำงานที่เป็นของตัวเองค่ะ ก็จะทำไปเรื่อยๆนะคะ ดูเหมือนว่าไม่มีอะไร แต่ว่างานทุกชิ้นนะคะจะออกมาเรียบร้อยค่ะ เวลาอ่านหนังสือนะคะจะชอบเปิดเพลงฟังไปด้วยนะคะ สไตล์ของตัวเองก็จะเป็นแบบนี้ จึงทำให้เป็นคนที่อารมณ์ดีค่ะ แม้ว่าชาวราศีพฤษภนะคะจะเป็นคนที่รักสงบแต่ก็ชอบที่จะ จัดงานใหญ่เล่นใหญ่โครงการใหญ่ๆนะคะ แล้วก็หวังที่จะก้าวไปข้างหน้าให้ถึงจุดหมายนะคะ เป็นคนที่มีความมุ่งมั่นแล้วก็มีความตั้งใจค่ะ ราศีที่3นะคะก็คือราศีเมถุนค่ะ หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 14 มิถุนายนถึงวันที่ 14 กรกฎาคมค่ะ ชาวราศีเมถุนนะคะค่อนข้างที่จะเป็นคนขี้เบื่อค่ะ แต่ก็เป็นคนที่ชอบจะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ แม้ว่าจะดูเป็นเด็กเรียนนะคะ แต่บางครั้งเนี่ยก็ไม่ใช่อย่างที่เห็นค่ะ เพราะชาวราศีนี้นะคะจะชอบทำในเรื่องสนุกสนานมากกว่าการเรียนนะคะ อย่างเห็นได้ชัด แม้ว่าชาวราศีเมถุนเนี่ยค่ะจะชอบเรียนซนไปบ้างนะคะ แต่ก็มีความคิดความอ่านที่ดีแล้วก็ลึกซึ้งค่ะ จึงทำให้คนรอบข้างนะคะ อึ้งไปตามๆกันค่ะ คนราศีนี้ส่วนใหญ่นะคะจะมีความสามารถในด้านของภาษาแล้วก็จะเด่นนะคะในเรื่องของการขีดเขียนเขียนนะคะ ชอบอ่านชอบเขียนไปเรื่อยนะคะ ความสามารถในเรื่องของการเรียนรู้เนี่ยเขาเด่นไม่เป็นรองใครแล้วก็ทำได้อย่างดีแล้วก็รวดเร็วด้วยค่ะ ราศีที่4นะคะก็คือราศีกรกฎค่ะ หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 15 กรกฎาคมถึงวันที่ 16 สิงหาคมค่ะ ชาวราศีกรกฎนะคะเป็นคนที่พูดไม่ค่อยเก่งค่ะ ส่วนมากก็จะเป็นฝ่ายนั่งฟังมากกว่านะคะ มีความเป็นตัวของตัวเองนะคะ ไม่ค่อยที่จะทำตามใครสักเท่าไหร่นะคะ ชอบอยู่บ้านนะคะ แต่ก็รักความก้าวหน้านะคะ เป็นราศีที่มีจุดเด่นตรงที่มีความจำอันดีเยี่ยมนะคะ มีหัวทางด้านศิลปะ มีจินตนาการที่กว้างไกลค่ะ อารมณ์ค่อนข้างจะอ่อนไหวนะคะ มีอารมณ์ของศิลปินอยู่ในตัวค่อนข้างมากค่ะ แต่แม้นะคะว่าจะเป็นคนที่เหมือนชอบทำอะไรตามใจตัวเอง แต่ชาวราศีนี้เป็นราศีที่มีความรับผิดชอบเป็นเลิศนะคะ หากงานใดที่เขารับปากจะทำแล้ว งานที่ออกมานะคะ จะต้องดีที่สุดอย่างแน่นอนค่ะราศีที่5นะคะก็คือราศีสิงห์หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 17 สิงหาคมถึงวันที่ 16 กันยายนค่ะ ชาวราศีสิงห์นะคะจะเป็นคนที่มีหัวดีนะคะ สามารถเข้าใจบทเรียนได้อย่างรวดเร็วค่ะ แล้วก็สามารถนำไปสอนเพื่อนๆต่อได้อีกด้วยนะคะ แต่ชาวราศีสิงห์ก็ไม่ใช่นักเรียนนะคะ ที่จะชอบทำการบ้านนะ ถ้ามีโอกาสก็อาจจะเลี่ยงอยู่บ่อยๆค่ะ สิ่งที่เด่นออกมาเลยนะคะ ของชาวราศีนี้ก็จะเป็นคนที่เก่งในเรื่องของการจัดการประสานงานต่างๆนะคะ สามารถที่จะประสานงานจัดการทุกอย่างให้เป็นระบบระเบียบนะคะ ตามที่วางแผนตามที่คิดไว้ได้เป็นอย่างดีค่ะ ราศีต่อไปนะคะก็คือราศีกันค่ะ หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 17 กันยายนถึงวันที่ 16 ตุลาคมค่ะ ชาวราศีกันนะคะจะเป็นคนที่ค่อนข้างเข้มงวดนะคะ จู้จี้ขี้บ่นนะคะ แล้วก็รักความเป็นระเบียบอยู่เสมอ ราศีนี้นะคะจะเป็นเด็กดีของคุณครูค่ะ จะเป็นคนที่ตั้งใจเรียนนะคะ อาจจะมีความช่างซักช่างถาม และภูมิใจในความสามารถของตนเองค่อนข้างมาก ชาวราศีนี้นะคะมักจะมีความชื่นชอบคนที่รับฟังความคิดเห็นของตนเองค่ะ แล้วก็ชอบที่จะวิพากษ์วิจารณ์นะคะ เป็นคนที่ช่างสังเกตสังการค่ะ จนบางทีเนี่ยค่ะก็อาจจะเหมือนผิดนะคะ คนราศีนี้นะเป็นคนที่มีความจำที่ดีนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีความสามารถค่อนข้างสูงเลยค่ะ ราศีที่7นะคะก็คือราศีตุลค่ะหรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่17ตุลาคมถึงวันที่15พฤศจิกายนค่ะชาวราศีตุลนะคะเป็นผู้ที่รักสวยรักงามนะคะเป็นคนฉลาดมีสมาธิสูงความสามารถในเรื่องของการจดจำสิ่งต่างๆเนี่ยโอ้โหอย่างแม่นยำเลยนะคะแต่ก็เป็นคนที่ชอบทำกิจกรรมค่ะเป็นนักกิจกรรมตัวยงเลยเพราะไม่ชอบที่จะนั่งเรียนอยู่อย่างเดียวโดยที่ไม่ได้ทำอะไรสนุกๆบ้างเลยนะคะแม้ว่าชาวราศีตุลนะคะจะเป็นคนที่ตั้งใจเรียนค่ะจัดการทุกอย่างได้อย่างเรียบร้อยแต่บางมุมนะคะชาวราศีนี้เนี่ยก็จะเบื่อๆนะคะอาจจะมีความขี้เกียจขึ้นมาเฉยๆก็มีบ้างในบางอารมณ์จนบางทีคนอื่นก็ตามไม่ทันเลยทีเดียวค่ะราศีต่อไปเนี่ยก็คือราศีพิจิกหรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่16พฤศจิกายนถึงวันที่15ธันวาคมค่ะชาวราศีพิจิกนะคะราศีนี้เนี่ยเป็นคนที่ฉลาดพอตัวเลยทีเดียวค่ะแต่ก็เลือกทำนะคะในสิ่งที่ตนเองสนใจเท่านั้นถ้าไม่ชอบก็จะเมินเฉยไปเสียดื้อๆเลยค่ะคนราศีนี้นะคะชอบในเรื่องของความลึกลับเงื่อนปมต่างๆนะคะเขาจะชอบมากๆจะทำให้เขานะคะเป็นผู้ที่รู้สึกแบบตื่นเต้นอยู่เสมอค่ะเมื่อเจอเรื่องแบบนี้นะคะ แม้ว่าราศีนี้นะคะจะเป็นคนที่รักเพื่อนมากแต่ก็ไม่ค่อยจะสนใจใครสักเท่าไหร่ก็มีในบางอารมณ์ของเขาอาจจะเป็นคนที่โมโหร้ายไปบ้างนะคะแต่ก็มีความอดทนสูงอยู่เหมือนกันในเรื่องที่เขาใส่ใจค่ะ ต่อไปค่ะกับราศีธนูนะคะหรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่16ธันวาคมถึงวันที่15มกราคมค่ะชาวราศีธนูนะคะจะเป็นคนที่อาจจะเอาแน่เอานอนไม่ค่อยจะได้ในบางครั้งนะคะ บางอารมณ์ก็ขยันบางอารมณ์ก็ไม่อยากทำขึ้นมาเสียดื้อๆก็เป็นได้ชาวราศีนี้นะคะเป็นคนที่มีความคิดแล้วก็ชอบแสดงความคิดเห็นนะคะกับคนรอบข้างชอบที่จะได้เรียนรู้สิ่งต่างๆอยู่เสมอค่ะราศีนี้เขาจะชอบอ่านหนังสือเป็นคนที่รักเสียงเพลงรักเสียงดนตรีเป็นคนช่างสงสัยแต่ก็ไม่ชอบบรรยากาศที่น่าเบื่อจนเกินไปถ้าเจอนะคะก็จะหนีแล้วก็หมดความสนใจไปในทันทีค่ะ ราศีต่อไปนะคะก็คือราศีมังกรหรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่16มกราคมถึงวันที่12กุมภาพันธ์ค่ะชาวราศีมังกรนะคะเป็นคนหนักแน่นแล้วก็รอบคอบชาวราศีนี้นะคะเวลาที่เขาเครียดเนี่ยก็จะเครียดแบบสุดๆเลยค่ะเวลาที่เขาเฮฮาสนุกสนานเนี่ยเขาก็จัดเต็มนะคะกลายเป็นคนละคนกันเลยจะเป็นคนที่มีความรับผิดชอบค่อนข้างสูงชอบทำการบ้านชอบเรียนนะคะความละเอียดละออในของเขาเนี่ย ไม่แพ้ราศีใดๆเลยค่ะมีความเป็นผู้ใหญ่กว่าคนในรุ่นเดียวกันด้วยราศีนี้นะคะจะเน้นเรื่องของการเรียนค่ะไม่ค่อยที่จะสนใจเรื่องอื่นมากมายนักนะคะเรื่องเรียนเป็นหลักเรื่องอื่นเป็นรองนั่นเองค่ะราศีที่11นะคะก็คือราศีกุมหรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่13กุมภาพันธ์ถึงวันที่13มีนาคมค่ะ ชาวราศีกุมเป็นคนรักอิสระไม่ชอบการผูกมัด ราศีนี้นะคะเขาเป็นคนเก่งค่ะ แม้จะไม่ใช่คนที่มีความจำเป็นเลิศนะคะ แต่ก็ชอบคิดชอบทดลอง ชอบประดิษฐ์ประดอยสิ่งต่างๆ สิ่งใหม่ๆ อยู่เสมอ ชาวราศีนี้นะคะเขารู้อยู่แก่ใจค่ะ แต่สอนคนอื่นไม่ได้ อาจจะด้วยความที่จะระบบความคิดไม่ค่อยจะเก่งมากนะ นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังเป็นคนที่มีความกังวลค่ะ เป็นคนที่ขี้เบื่ออีกต่างหากด้วยนะคะ และมาถึงนะคะอีกหนึ่งราศีก็คือราศีมีนค่ะ หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 14 มีนาคม ถึงวันที่ 12 เมษายนค่ะ ชาวราศีมีนนะคะเป็นราศีที่ชอบค้นคว้าชอบทำงานอยู่เบื้องหลัง ราศีนี้เขาจะเก่งเรื่องของงานศิลป์ค่ะ จึงเป็นคนช่างคิดช่างจินตนาการนะคะ ไม่ชอบอยู่ในกรอบสักเท่าไหร่ ไม่ชอบทำการบ้านนะคะ แต่ก็เรียนได้ดีไม่แพ้ใครเลยค่ะ ราศีนี้นะคะไม่ชอบที่จะเรียนอยู่ในห้องเรียนค่ะ อาจจะมีความขาดความกระตือรือร้นอยู่บ้างในบางครั้ง แต่ก็มีความรับผิดชอบอยู่ในตัวไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ